เนี่ยเจ
เนี่ยนี่โรมาร์กนะ
อมันไม่เหมือนกันนะคะแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้าน ไอ้นี่ตอนไล่มาเตมาบ้านยายแมวแต่ว่าตีอื่นก็อยากตอนออมเป็ด ช่วยเลย เกินเป็นโยมเป็นโยม นี่น้องเจ้ามันเหมาไปแล้วนี่ ป่าจำใกล้แล้วใช่ไหม ต้นออมเป็ดนะคะเล่ห้ามนะ เล่ห้ามนะ ตีอะไรที่กลางใบนี่เป็นเส้นที่เก้านะคะตีใบริมริมนี่เหมือน ในนั้น
อ่อยจะไม่
กำมะยี่ นี่แถวนี้เหมือนกำมะยี่เลยค่ะ
จำ
มันหนิ่มลักษณะเหมือนมันเป็นก้นนั่น
อันนี้ก็ทำแบบนี้ด้วย นี่ก็ตรงนี้ก็มี
นี่น้องเจ้ามันเอาไปจำใกล้ล่ะ
เดี๋ยวเราไปจำไก
เม็ดแล้วกินเม็ดแล้ว กูกิน
ฮักมาละ
นี่แหละมันมาก็ตอนนึงมันเอาโลกล้วยตอนแล้วป่าจำใกล้
ตัวก็ตัว ตัวก็แล้วด้วย
มันอยู่ห้ามจริงนะแต่ว่า กลางใบนะโยเหมือนกำมายี่เลยนี่ความกรูดซึกของแย่แมวนะนี่นี่แหละ
ตัวนี้ตัวอะไร
เบลนแปรมเลยนี่ วายตรงนี้ไก่มากอะได้ไอ้ก็ไปก่อนต้นต้องต้นเอาต้องปั้น แต่ยายแมวก็ว่าด้วยกันนะ นี่แดดมันจะตอน นี่แหละนี่เลยเป็นก้นเมื่อนะก็กำมายี่
นั่นเป็นคน เอ้ยเจอไม่ได้ไม่ได้ สวยนี่ไม่ได้ไม่ได้
นู่นแหละห้ามนะพี่นู่นแหละอยู่มันจบอยู่เตรมนะ นี่ว่านางควักเอแมวนะคะ นอนกินใบไม่ได้นี่ แตกขึ้นมาไม่ได้นู่นแหละแมวไม้ตั้งไว้จำตอนแรกนู่น
ไม่ได้ได้
ตอนนางควักนะคะช่วย
ที่ขันกันมันได้มันเจอเนี่ยเราดิ
นี่น้องเจ้าเอามาให้ตอนหนึ่งแล้ว
พี่น้อง พี่เดี๋ยวอ้ามอายนะไอ้มันเจ็บกัน ไอ้มันเอา อ้ามเอาตัวจับสีนะมัน ก็ยิงหนูนะ ระวังนะ แล้วก็ ไอ้มันตามไปดู
อันบาเบย
ไปไป
นี่ปุยเซียนไหนแมวนะคะไม่เดี๋ยวนี้ใช่อยู่
กูกี่กันนังครับ ก็ประเดี๋ยวนี้ก็ทุเรียน
ใจแม่ว่าดินยากนะคะ ไม้ดิน
ลูกได้ถือดินะเรื่องนี้ ต้อง
ไอ้นู่บาใบไอ้นู่ใบต่างปี
โอ้ไม่เอ้ย
หกดอกแล้วอันบัวเจียนที่เก้า
ถ้าเตะกับคุยว่ารอยอย่าไม่เตะกันนะ กูไก่180โปไปอ่ะ
ตูเรศ อันที่เก้านะคะโปรเจียน